37 นัด เฮ้ย ไม่รู้อะไรวะ โอ้โห ไม่รอด ถืก โอ้ ตายแบบนี้ สองนัด สี่นัดนี่ ไม่รอดเกิน รอดได้ไงวะ 800 ลุกไป ต้องยิงไผแล้วเฮานี่ โอ้ย ยิงลมเลย ไป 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 300 ลูกพ่อ สู้ๆ 200 ลูกพ่อ โอ้ย 100 กว่า โอ้ย สองนัด โอ้โห เกือบตาย สวย สวย โอ้โหเว้ย มาใกล้ มาใกล้กัน 1,000 กว่า 1,000 กว่าเมตร สวย กัดมันลูก กัดหำมันเลย สวย แตก สวยลูก กัดหำมัน โอ้โห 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 เกือบตาย อย่า อย่า อุ้ย 600 ลูก ไป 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 โอ้โห หายใจแทบบ่ทัน หายใจแฮงบ่ได้ พวกผีพวกนี้มันดังดี โอ้โห ลูกปืนเบิด 300 ลูก สู้มัน โอ้ย เกือบแล้วอะ โอ้ ลูกก็น้อย โอ้ 100 100 100 100 100 เดียวลูก สวย โอ้ ตูดกู แน่นอนขนาด รอดเพราะหมาได้นี่ กัดมันลูก กัดมัน กัดมันเลยลูกเมย กัดมันเลย แล่นบ่ท่ากูเลยวะ ไปลูกไป ลูกกันมา โอ้ สุก โอ้ย โอ้โห ตายซ้ำ แต่ว่า